สวัสดีทุกคนครับวันนี้ก็กลับมาพบจะเจอกันอีกแล้วนะครับเป็นประจำทุกๆวันนะครับกับผมเกมนะฮะและวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับมากินหมึกกระดองนะครับผมจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับทุกคนโอ้โห วันนี้หมึกกระดองแบบตัวใหญ่ๆ กินทั้งตัวครับผม วันนี้ก็แข่งกับแมลงวันอีกแล้วนะครับผมแมลงวันนี่ได้กินข้าวนี่ไม่ได้เลยนะครับช่วงนี้หน้าฝนด้วยนะครับมันก็จะเยอะเป็นพิเศษนะครับผมโอเคไม่พูดมากครับผมเรามากินกันเลยนะฮะเป็นหมึกกระดองเจาะนะครับทุกคนครับนี่ฮะ วันนี้นึ่งนะครับกินกับซีฟู้ด น้ำจิ้มซีฟู้ดแบบแซ่บๆเลยครับทุกคนมาเลยครับผมไม่พูดมากเดี๋ยวเรามากินกันเลยนะครับแข่งกับแมลงวัน <laughs> กรอบ น้ำจิ้มแซ่บมาก แมลงวันครับผม กรอบ มาครับทุกคนครับวันนี้สุดยอด น้ำจิ้มไม่ต้องจิ้มเยอะครับผมแซ่บ <laughs> เผ็ดเกิน ตรงหนวดนี่กรอบได้ใจมาก สู้รบกับแมลงวันครับทุกคน วันนี้ไม่มีผักครับ แตงที่ปลูกไว้ก็ไม่มีครับผมวันนี้ <laughs> ก็เลยแบบ ไม่ต้องเน้นผักครับผม เน้นหมึกไปเลย เต็มปากเต็มคำครับผม พูดไม่ค่อยได้นะครับ <laughs> พูดน้อยๆครับผม กินเยอะๆนะครับ หนวดกรอบอร่อยครับ อากาศร้อนนะผม แต่ก็กินเผ็ด <laughs> แต่ก็แซ่บมาก อร่อยมากครับ
2 นายสวย กันเลิศ 3 นางจันเครือ สิงหา 4 นายคำ กันเลิศ
หยุดก่อนได้ไหม แมลงวัน เดี๋ยวเพิ่งตอมได้ไหมครับ
นางจันดี
ขอกินแป๊บหนึ่ง
6 นางอิน ดอกจัน 7 นางมา และแต่งนางอุตาราจากัน ทั้งคู่ได้
มาครับทุกคนครับ กินหมึกกระดองด้วยกันครับผม วันนี้อร่อยมาก <laughs> กินคนเดียวครับผม วันนี้มิกแต่ได้มิกไม่อยู่นะครับ มิกไปขายของนะครับผม วันนี้ถ่ายตอนบ่าย ไม่ทันน้องครับผม น้องไปขายของก่อน
ยัง
หนวดหมึกกรอบมาก
วันนั้น แก่ใจ โอพระเจ้า ยัง
อื้อหือ
สิ่งใดยังอยู่ เมื่อตก โลก ลูกกับหลาน ที่จาก คุณนางแม่ลาจา ก็นำข้าวจากไป ลูกจะ
พูดเยอะไม่ได้ครับผม ตอนนี้เผ็ด
สุพางไปเยี่ยม ที่แล จงนอนหลับให้สบายเถิดแม่ วันดารา รออยู่เป็นคู่ตน ความรักด้วยคู่เป็นคู่ตน บิดาแม่เป็นตน ด้วยรัง ต่อจากนี้
ถ้าไม่เผ็ดมันก็ไม่ซีดซาดนะทุกคนเนาะ น้ำจิ้มมันต้องเผ็ดๆนะครับผม เผ็ดๆแบบนี้แหละ ถึงจะอร่อย <laughs> ถ้ามิกมานี่ไม่ไหวแล้วเนี่ยอย่างเงี้ย วันนี้พริกแดงเผ็ดมาก
น้อย
พูดอะไรไม่ออกเลยครับทุกคน <laughs> ยิ่งกินยิ่งเผ็ด วันนี้อาจจะดูเลอะเทอะหน่อยนะครับทุกคนก็กินแบบนี้ครับผมมันถึงจะอร่อย
ตั้งเรียนเชิญนะครับสำหรับพี่น้องท่านที่จะมาร่วมทำบุญตักบาตรวันอาสาฬหบูชา ตั้งแต่วันอาทิตย์วันจันทร์ก็เป็นวันเข้าพรรษา นะครับพี่น้องและญาติโยมท่านใดมีความต้องการมีความประสงค์อยากจะทำเทียนเพื่อจะมาถวายให้กับทางวัดเพื่อจะเข้าพรรษานะครับนำจุดเทียนไปกล่าวพิธีต่างๆภายในวัดนะครับเทียนมาถวายกับทางวัดได้นะครับครับก็ต้อง ประชาสัมพันธ์ให้วัดหนองแก่นนิดนึงนะครับช่วงเช้านะครับวัดหนองแก่นทำบุญตักบาตรเทียนกันนะครับพรุ่งนี้ช่วงคืนนะครับช่วงคืนนะครับก็จะมีนะครับ เรียนเชิญพระเครื่องจักรนะครับจาก วัดนะครับจะทำรูปหล่อเหมือนของหลวงพ่อสว่างอัคคจิโตที่
อื้อหือ
วัดพัฒนานะครับ ที่จะนะครับ วัดหนองแก่นในวันพรุ่งนี้โดยในเวลาคืนนะครับก็ทางวัดนะครับ ก็จะได้นิมนต์นะครับพระคุณเจ้าทั้งหมด9รูปด้วยกันไปฉลองเท
อื้อหือ
พระ ใหญ่โตนะครับ
เต็มปากเต็มคำครับทุกคนอร่อยมาก
หล่อ นะครับของหลวงพ่อสว่างพระจิตโตนะครับอดีตเจ้าวาดวัด
โอเคครับทุกคนครับก็เหลือตัวหนึ่งครับผม ไม่ไหวแล้วครับผมอิ่มมากเลยครับเก็บไว้ให้ข้าวโพดนะครับผม <laughs> ตอนนี้โอ้โหสุดยอดน้ำจิ้มนี่โอ้โหสุดยอดมากผมเผ็ดมากครับวันนี้แซ่บมาก โอเคครับผมคลิปนี้นะครับผมก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไว้พบเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ